ตู้ใบนี้นะฮะนี่คือความฝันของใครหลายๆคนนะฮะ เนาะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะกับตู้ใบนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะดูยอดขายครับ800กว่าใบแล้วนะฮะ นะครับ ใบนี้คือความฝันของใครกดเลข9ให้พี่เอกครับ ใบนี้ใครเก็บตังค์ซื้ออยู่กดเลข9ให้พี่เอกครับ นะฮะ นะฮะ เปิดได้ครับเปิดได้ครับนะฮะเดี๋ยวพี่เอกเปิดไปตามล็อกมันก่อนนะ ขอเปิดได้หมดครับ สีดำหมดเหรอ เบล ตะกร้า7เติมสีดำให้หน่อย ขายดีนะฮะขายดีมากเลยนะฮะ ตะกร้า7สีดำหมด บิ๊กซาวสวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันเลยยังไม่เคยเจอกันสักทีเลยนะบิ๊กซาวนะผมชอบผลงานบิ๊กซาวมากนะครับใครอยู่ราชบุรีนะฮะฝากกดติดตามบิ๊กซาวด้วยนะฮะใครจะทำเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะบอกว่ามาจากพี่เอกนะฮะจะได้ใส่ใจเป็นการพิเศษนะครับ <laughs> นะครับ มหาชนกี่ก้าวเดิน ตัวนี้นะฮะ69เดินครับ
แค่แกงอ้อมนี่แหละ แค่ได้ไม่เอา
ไม่ได้โอ้โหจะขอให้ได้1,000 ใบเร็วๆนี้นะฮะนี่ฮะขายไปแล้ว820ใบ8,200,000 บาท นะจะ10 ล้านแล้วนะครับตู้ใบนี้นะฮะ ใครเป็นหนึ่งใน820ใบกดเลข1ให้พี่เอกครับใครเป็นหนึ่งใน820ใบกดเลข1ให้ผม ครับ มาดูกันหน่อยวันนี้มีมาไหม FC ตะกร้า7มีมาไหม
This is special perform Pemuda Temor Embong
สวัสดีครับพี่เอกตะกร้า 9เดี๋ยวรอแป๊บนึง
RT 09 featuring DJ Henry Remixer
พี่สำเริงสวัสดี
Production.
ก้าไหน
ฮะ
ใบไหนนะ
ตะกร้า7
แต่ก้าเจ็ดคือ
ตัวนี้ไง10 นิ้ว เบลอะไรติดแก้มอะขี้โมก
อืม
อะไรอ่ะ
ไร อืม
เอา
This is special perform
หลายใจเลย
Pemuda Temor Embong RT 09
ดีเจสกอร์เปียนนะฮะ
DJ Henry Remixer Production.
พี่หยุดพิมพ์อ่ะเดี๋ยวได้ฟังแน่แต่ถ้าพี่พิมพ์บ่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าผมเปิดคนอื่นเขาก็ขอเพลงมาดิพี่หยุดพิมพ์ดิเดี๋ยวผมเปิดให้ <laughs> นะพี่สุเพลงเนาะ
Today. Across to the yellow Chinese food. Back to the hotel again.
ที่นี่ขอเพลงไม่ได้ครับที่นี่ขอเพลงไม่ได้ครับนะ พี่เอกจะเปิดเพลงที่เบสหนักๆอ่ะ เพื่อทดสอบว่าตู้ตัดไม่ตัด แล้วก็เปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังเสียงกลางแค่นั้นครับไม่ต้องขอเพลงครับนะครับที่นี่พี่เอกไม่ใช่ดีเจไงพี่เอก เป็นคนขายตู้บลูทูธแล้วลองเพลงให้ลูกค้าฟังนะครับลองหนักๆลองให้พังผมมีหน้าที่เปิดเพลงให้ตู้พังประมาณนี้นะ
Like to tell you, come to me. Life without you seems like a stream. Love, I can tell you how I feel.
เดี๋ยวมาฟังเพลงไทยสักหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะฮะตะกร้า6เล่นไปแล้วครับพี่นะฮะรอวนรอหลัง2 ทุ่มเนาะ เปิดหมดครับเปิดหมดครับดังระดับนี้เปิดหมด
พัดมาไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนความจนมันพร่ำสอนบอกให้จากจรห่างถิ่นไป
พี่เป้หวัดดี
พลัดเข้ามา
2 วันแล้วยังโพสต์รถงานทุ่งวัดทุ่งเข็นไม่หมดเลยพี่เป้พรุ่งนี้โพสต์อีกวันหนึ่ง
แลกสิ่งที่นายจ่ายเป็นเงินตรา นายกำหนดเวลา พัดเอาตัวตนจากคนหนึ่งคนไปกับลม กลมกลืนกับสังคมนินทาว่าร้ายให้จนชิน อดทนต่อสิ่งได้ยินทำมาหากินเพื่อหนี้สิน สักวันคงโบยบิน ได้กลับคืนถิ่นที่จากมา ฉันขอ แค่เวลา แต่ทุกเทศกาลบ่ได้เมือบ้านเฮา ย้อนเงินในกระเป๋ากระซิบเฮาว่าบ่พอ
ขยันถ่ายซะด้วย คือมันเป็นอย่างนี้พี่เป้ ผมประกาศงานไปเลยใช่ไหมพี่เป้ หลายคนก็อยากมาเจอผม หลายคนก็ พี่เอกมาตามมาคันนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาเนี่ย จะรู้สึกผิดพี่เป้นะฮะจริงๆผมคิดอย่างนั้นเลยนะอุตส่าห์ชวนเขามาแล้วเนาะเขาก็มาแล้วเนาะถ้าไม่ถ่ายรูปแล้วโพสให้เขาผมจะรู้สึกผิดมากๆเลยพี่เป้ <laughs> นะครับโอเค นะครับใบนี้ก็ไปกดสั่งซื้อกันนะครับใบนี้ก็เป็นฝันใจมหาชนนะครับก็เป็นสินค้าขายดีขายไป8ล้าน ตะกร้า9ตะกร้า7กับตะกร้า9นี่ราคา ขายไปนี่ยอดขายตอนนี้นะฮะพอๆกันเลยนะครับ8,200,000 บาทจะ10 ล้านเร็วๆนี้พี่มาร์คว่าไงนะครับ นะครับต้องดูมอนิเตอร์เลยครับตรงนู้นไกลสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับมาร์คนะครับโอเคไป หวานเจี๊ยบนะใบนี้เนาะไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยครับถ้าเลือกตู้ทั้งหมดร้าน